นั่งสมาธิเดินจงกรมนั่งสมาธิก็อยู่กับลหมหายใจเข้าออกไปเนี่ยใครเป็นผู้ใหม่มาก็นั่งรู้ลหมหายใจไปขณะที่อยู่กับลหมหายใจก็จะไปปรุงแต่งอะไรมากมายคือปล่อยการหายใจเป็นธรรมชาติหายใจปกตินี่แหละถ้าเรานั่งสมาธิแล้วรู้สึกอึดอัดเนี่ยไม่ใช่ละ นั่งเขาต้องสบายแสดงว่าไปไปปรุงแต่งแลวอวนั่งแล้วมีแต่ยิ่งต้องสบายขึ้นลมหายใจเบาขึ้นละเอียดขึ้นปราณีตขึ้นแล้วเวลามันหลุดหลุดไปคิดไปน,นึกอะไรเนี่ยแรกๆจะรู้สึกเหมือนต้องอดึงกันแรงชักกระเยอะกันมากเพียงแต่เราเปลี่ยนความรู้สึก เปลี่นความรู้สึกเฉยๆให้มารู้ลมหายใจมันก็ไม่ต้องดึงอะไรมากมายเนะี่ยไม่ต้องใช้กําลังอะไรพอใจอยู่กับลมหายใจเข้าไว้อ,อยู่กับลมการอยู่กับลมเนี่ยเอาจิตอยู่กับกายหรือลมหายใจเนี่ยก็ตองบอกคือกุศลาสีกองกุศลที่แท้จริง หลุดออกไปสามขันเนี่ยมีทั้งกุศลอก,กุศลมีความเสี่ยงหมดอยู่กับลมกุศลแน่นอนเป็นกุศลาสีเป็นสติปัฏฐานสีคือกุศลาสีที่แท้จริงกองกุศลนี้มีตลอดจนกระทั่งไม่หลุดไปอก,กุศลเลย แม้เท่าปลายขนทรายไปสัมผัสยมทำได้อย่างเนี้ยในปัจจุบันจะกปรีนผ่านพรูเจ้าก็บอกไปเลยใครมีอินทรีย์ขนาดเนี้ยปริ้ินผ่านนี่ก็อยู่ที่ความเพียรของเราแล้วเอาจับมาอยู่ี่เนี้ไม่ต้องคิดอะไรเยอะตั้งมันให้มากให้นานเข้าไว้ถ้าหลุด อย่าหลุดไปส่วนอกุศลเพราะอย่างสัญญาสังขารมันมีทั้งกุศลอกุศลถ้าจะปรุงปรุงเรื่องกุศลเนคัมมะปรุงเนคขมมะหลีกออกจากกามคือความยินดีในรูปเสียงกินรสออกจากพยาบาลออกจากเปลี่ยนเปลี่ยนดังนั้นปลอดภัยที่สุดก็คือกัมมอยู่ที่กายกุศลแน่นอน ไม่ต้องคิดอะไรมากขยับออกไปเป็นการไปสร้างพบเป็นการไปสร้างพบหมดเอากลับมาอยู่ที่นี่กลับมาอยู่ที่นี่ก็ถามว่ายังเป็นพบอยู่ไหมก็ยังเป็นแต่เหลือน้อยสุดละเราะจากนี้ไป มันต้องใช้การดับและเกิดใหม่การเกิดใหม่จะต้องมีการน้อมไปนะบิญญาณดวงนี้ที่ดับก็จะต้องไปเริ่มจากลําแสงใหม่ที่กำลังพุ่งไปหาตัวนี้ก็จะพอวิญญาณดวงนี้ที่เกาะดับด้วยความที่ยังมีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นตระนาเป็นเครื่องผู่อยู่ผู้ยึดติดก็เกาะ มโนอันใหม่อนูใหม่ของลำแสงนะกอบปุ๊บก็กระทบกับฉากใหม่เกิดการรู้แจ้งยึดติดอันใหม่สูนี้เป็นเวทนาสุขเวทนาแล้วก็สุขเป็นเรารู้ตัวปุ๊บทิง้งจิตนี้ก็ดับจากตรงนี้เกิดใหม่อีกไปคิด สัตว์ก็เกาะตั้งแต่อนูแรกไปไปตั้งเกิดการรู้แจ้งนียึดอีกความคิดเรารู้ตัวทิ้งกลับมาอยู่กับลมนะมก็มาเกาะอ,อนูใหม่แรกมาแล้วมาตั้งในนี้เกิดอีกแล้วดังนั้นขณะที่มันเกิดเนี่ย ตั้งในสี่กันอยู่แล้วเอามาตั้งกันเดียวเพราะเราไม่ต้องการให้กายเราตายเร็วเรามาตั้งไว้เอากายอาศัยเป็นตัวทำความเพียรไปเรื่อยกๆก่อนน่้น <Okay. S 1> เราก็ตั้งไว้ซึ่งกายยคตาสิให้มันสว่างอยู่ที่นี้ <c oughs> <c oughs> หรือพบเดียวขณะที่อันหนึ่งดับและกำลังน้อมไปสร้างอันใหม่อันเนี้ยภาวะปฏิลาภกานิสัญโยชนานี้หรือภาวะตัณหาตัณหาในการสร้างพบ พอไปตั้งได้พบนะอุปทานพอ <c oughs> ตัณหาเข้ามาถึงก็ยึดพอยึดก็มีที่ตั้งพอมีที่ตั้งก็เริ่มงอกหรือก็ผูกกับอารมณ์ไปไม่ปล่อยที่สุดจิตที่มีการเกิดก็ต้องดับพอจิตดับปุ๊บ การรู้นามรูปก็ดับไปด้วยถึงนามยังมีอยู่ก็ชื่อว่านามดับเพราะความเป็นตัวเราอยู่ที่จิตเป็นหลักพอจิตดับนามรูปก็ดับเหมือนมันเคยรู้ลมหายใจพอมันหลุดไปคิดนั่นก็คือจิตที่เคยรู้ลมเนี่ยมันดับ และไปตั้งใหม่ที่ความคิดนั้นจิตไปตั้งที่ใดที่นั้นเกิดจิตจากที่ใดมาที่นั้นคือดับร่างกายเราไม่มีวิญญาณกลองวิญญาณมาตั้งอยู่ในสัญญาสังขารจะแล้วตรงนี้ก็เป็นเหตุให้มารผู้มีบาปจะทำอันตรายไดได้ไม่เอาจิตมาตั้งอยู่ที่กายเกิดช่องว่าง หรือพระเจ้าก็จะอุปมาเหมือนเพชฌฆาตเอาดาบฟันคอเธอกาตายแล้วคือดับละรูปดับนามเกิดพอดึงกลับมารูปนามดับรูปเกิดงะนั้นใครดูการทํางานของวิญญาณเกิดดับไปเกิดดับมาคนนั้นจะกําหนดรู้การเกิดดับของรูปและนามได้แค่นั้นเองเรานั่งเจริญนาปาก็ทําอย่างนี้ย ไปกลับมาไปกลับมาเนี่ยมีประเด็นอื่นไหมเดินจงกรมก็เดินธรรมดานะเดินปกติธรรมดาเดินปกติธรรมดาเอาเดินเอาจิตอยู่กับกายไม่ได้เดินคิดหยุดการคิดการน,นึกกรุงแต่งถ้าเราจะใกล้ค,คนทำ คือการใคร่กวนทำเนี่ยถ้าเราเข้าใจแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องใคร่กวรอะไรไม่ต้องวิตตว,วิจารณ์อะไรรู้นิ่งๆอย่างเดียวเพื่อให้เห็นจิตเกิดดับต้องต้องเห็นโทษของความคิดแหละเพราะทุกความคิดคือพบพระศาสดาบ,บอกเธอคิดถึงสิ่งใดดำเนิถึงสิ่งใดเนี่ยย่อมหลุดไปเนี่ยคิดถึงสิ่งใดดำเนินถึงสิ่งใดเนี่ยหรือมีจิตฝังลึกปักลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่ สิ่งนั้นเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณเมื่ออารมณ์มีอยู่ความตั้งขึ้นเฉพาะแห่งวิญญาณย่อมมีเมื่มอวิญญาณเนี่ยตั้งขึ้นเฉพาะแล้วเจริญง,งอกงามแล้วการบังเกิดขึ้นแห่งพบใหม่ต่อไปย่อมมีพบตรงนี้ก็เกิดขึ้นติดข <c oughs> <c oughs> ย,ยับออกจากกายปุ๊บเนี่ยทิ้งทันทีเพื่อไม่ให้พบใหม่เกิดปูนภาวาพิณิปฏิ พบใหม่อันเป็นภัยที่น่ากลัวได้เกิดแล้วให้กลับมาอยู่ที่นี้กลับมาสู่พบของตนร่างกายของเราเดินก็เดินรู้กายอยู่เฉยๆรู้นิ่งๆเดินรู้ว่าเดินนั่งรู้ว่านั่งทำแค่นี้ถ้ายากเกินไป รู้สึกฝืนเยอะละอึดอัดละอยากจะคิดให้คิดเรื่องอริสัสี่หลวงบอกถ้าเธอจะวิตกให้เธอวิตกเรื่องนี้คือทุกข์นี้คือเหตุให้เกิดทุกข์นี้คือความดับทุกข์นี้คือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์หรือวิตกในเรื่องพิจารณาโดยความเป็นธาตุเป็นอายตนะเป็นปฏิจจสมุปบาทการวิตกเนี่ยประกอบด้วยประโยชน์เป็นใบป,ป้องเพื่อนิพพาน เราก็วนบนทาอยู่แค่นี้พอยมจะคิดเรื่องอสุภะก็ได้แต่การคิดอสุภะของพระเจ้าเนี่ยคือต้องจำพระสูตรอสุภะได้เพราะพระเจ้าเนี่ยให้คร้ควรจากการทรงจำ ในการทรงจํานั้นต้องเป็นคําของตาตากตไม่ใช่อสุภาจากนั่งคิดนึกติดตึเกเอาเองนี่คือความความแตกตา่างนั้นเราต้องรู้ว่าพระพุทธเจ้าจัดพระสูตรเรื่องอาธินวะของรูกยังไงโดยเปรียบกับน้องหญิงที่มีอาสาทะและมีอาธินวะอาสาทะนี่ตัดไว้นิดเดียวไม่กี่บรรทัดอาทินวะนี่โอ้โหตัดเป็น หน้าหน้าเลยซึ่งถ้าเรารู้เรื่องของการสร้างภพเนี่ยขณะที่เรากำลังพิตกวิจารค่ายควรนี่เราก็สร้างภพตลอดขณะที่สร้างภพให้บิญญาณไปตั้งสังโย์ในการตั้งเกิดขึ้นแล้วสังโย์ในการงอกเกิดขึ้นแล้วงอกก็อุปติปฏิลาพิการนิสัญโยชนานี้ การไปตั้งก็เป็นภาวะปฏิลาภิการนิสสัญโยชนานีสังโยช์ส,ญญชสองตัวจัดเป็นสังโยชน์เบื้องสูงที่จัดในบุคคลสีจ่จำพวกในโลกสกาทาคาอุตังโสโตอันตราปนิพายีอรหรันพวกที่สองเนี่ยอุตังโสโตเนี่ยห้าสังโยชน์เบื้องต่ำเกลียงนั้นอีกสองพวกเนี่ยยังไม่เกลียง ก็คือเหลือสังโยชน้าเบื้องสูงแต่ห้าเบื้องสูงผู้เจ้าไม่ได้พูดห้าผู้เจ้าพูดยอเป็นสองคือส,ส,สังโยชน์สร้างการเกิดสังโยชน์สร้างภพนั้นอุปติปติลาพิการนี้กับภาวะปฏิลาพิการนี้ก็คือตัวสังโยชน์เบื้องสูงนั่นเองซึ่งแตกจากสองไปเป็นห้าสังโยชน์ที่สร้างเกิดก็คือสามตัวแรก รูปาร,ราคะอรูป,ปร,ราคะพวกนี้ได้ผืนนาแล้วไงได้ผืนนาสมาธิระดับรูปกับอารูปมานะได้แล้วความเป็นตัวตนพอแสงปรากฏปุ๊บเนี่ยตัวตนเกิดขึ้นแล้วสำเร็จความเป็นตัวละมานะได้ผืนนาแล้วนั้นพวกเนี้ยเป็นอุปติปฏิลาพิกานิสัญญโชนานี้สัญญธชน,าน้ชนาเบื้องสูงสามตัวแรก แต่การที่ลําแสงกําลังพุ่งไปหาเนี่ยกําลังโน้มไปหรือมเมล็ดพืชกําลังปลิวไปเนี่ยอันนี้คือสองตัวทายอุทธจักกับอวิชาอุทธจกักก็ฟุ้งน่ฟุ้งฟุ้งแล้วปลิวทีนี้ต่างจากอุทธจักในนิวรอยังไงอุทธจักในนิวร์เนี่ยฟุ้งปทางมันคือกรมธาต ปลายทางคือกรรมธาตุฟุ้งไปพัวเป็นการฏิบติเวียนเบียนิวรนแต่อันนี้นี่ฟุ้งไปในรูปปราคะรูปธปาตุมัชิมายะธาตุยากับปณีตายะธาตุยาปลายทางมันคนละอย่างกันซึ่งการจะไปตรงนี้ได้ต้องมีสมาธินั้นอุทจจะในสังโยชน์กับอุทจจะในนิวรนต่างกันที่ปลายทางของเมล็ดพืชที่ไปตก แค่นั้นเองติดตามในสื่อออนไลน์ตรงนี้นะประโยชน์อะไรเล่าสำหรับการติดตามพระองค์บอกว่าเพื่อได้ซึ่งกถาวัตถุ10อย่างนะกถาวัตถุ10อย่างคือความมักน้อยความสันโดษความสงบสงัดการไม่คลุกคลีการมีความเพียรศีลส,สมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติยานทัศนะ เป็นธรรมะเครื่องขูดเก่ากิเลสนะจะทำให้เราขูดเก่ากิเลสดังนั้นเราต้องมีเหตุผลในการติดตามและพระองค์ได้ตรัสไว้แล้วว่าธรมรมะก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้วแก่พวกเธอทั้งหลายทำวินัยนั้นจะเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายโดยการล่วงไปแห่งเราเราติดตามธรรมะก็คือเราติดตามพระศาสสดานะ